สวัสดีครับวันนี้เป็นPT Shop Chonburi นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว นะครับได้สวิตช์มา 1 ตัวนะครับ <coughs> เป็นของ Toyota Yaris Vios นะครับ Gen 2 Yaris Gen 1 นะครับ แล้วก็ Altis นะครับ Altis 08 นะครับ แล้วก็เป็น Vios Gen 3 นะครับ ก็ใส่ได้ครับตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เป็นงานน่าจะงานจีนนี่แหละครับ ของเรานะครับ ปกติของเราจะไม่มีไฟที่ปุ่มนะครับ ปุ่มแบบนี้ไม่มีไฟครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่ปุ่มมีไฟนะครับ กล่องก็มาพร้อมเป็น Toyota Access เลยครับ นี้นะครับกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ PT Shop นะครับ ก็พวงมาลัยก็มี หลากรุ่นนะครับ พร้อมติดตั้งเดินระบบให้ครบหมดนะครับ Toyota ทุกรุ่น Isuzu Honda ก็มีนะครับ พร้อมนะครับ Toyota ก็มีนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมเดินระบบให้นะครับ คาร์บอนก็มีบ้างครับ นิดหน่อยนะครับ Gen 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าจะติดตั้งแบบไหนนะครับ ขอตัวไหนบ้างครับ สวิตช์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สวิตช์ไปครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรถนะครับ รถที่จะติดตั้งก็เป็น Toyota Yaris นะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ PT Shop ก็มีนะครับ Lane Watch นะครับ Civic FC FK นะครับ รับติดตั้งเดินระบบให้หมดนะครับ Jazz City นะครับ City 2020 ครับ รับเดินกระจกเป็นมองข้างเป็นพับไฟฟ้าตัวท็อปนะครับ ก็มีติดตั้งบริการนะครับ ส่วน Ford นะครับ Ford ก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราจะติดตั้งกันแบบไหนครับ แต่ว่ามันเป็นเสียบ ปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่รถเลยครับผม รถก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Yaris ตัว RS นะครับ ตัวนี้จะเป็น keyless นะครับ แค่นิ้วสอด พับล็อกรถก็จะคลายล็อกให้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เปิดเข้าไปได้เลยครับ มาดูกันครับผม แผงประตูนะครับ ตัว Yaris Vios นะครับ ก็จะคล้ายๆกันจะไม่คล้ายกันนะครับ ถ้า Yaris ก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ของเดิมจะไม่มีไฟหรี่นะครับ เวลาเปิดไฟกลางคืนนะครับ แต่อันนี้ผมอยากมีไฟก็เลยใส่ไฟเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวมาใส่เป็นของที่แบบ ตรงรุ่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามานั่งในรถนะครับพวงมาลัยหนังนี้ก็ขายได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ พร้อมยกให้นะครับผม สับได้พร้อมเดินระบบให้นะครับพวงมาลัยนะครับสำหรับ Gen 2 Vios Yaris นะครับ หรือใส่เอาติดก็ได้นะครับเนี่ยของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟหรี่ไม่มีอะไรนะครับ แต่ไฟข้างล่างนี่เป็นผมเป็นคนใส่มานะครับ มันเป็นไฟหรี่นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีไฟเดี๋ยวเราจะถอดกันเลยครับ อันดับแรกครับ ตัวนี้ก็ ต้องถอดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ มีของอะไรอยู่ก็ถอดขึ้นมาเลยครับ สามารถที่งัดขึ้นมาตรงๆได้เลยครับ ตัวนี้นะครับสำหรับยาริสนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตงัดก่อนนะครับ มือเดียวงัดไม่ขึ้นนะครับเอาขึ้นแล้วครับ งัดขึ้นมาตรงๆเลยครับ สำหรับยาริสนะครับ Vios ก็จะเป็นแผงเหมือนกันครับ ดึงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ มาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ต้องแงะนะครับ เดี๋ยว ไปชมตอนถอดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ การถอดก็แซะตรงนี้ครับ แซะเข้าไปเลยนะครับ แซะแล้วก็จะหลุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหลังไม่ต้องไปดูครับ อันนี้เป็นรถช่างเองครับ เดินสายไฟเดินอะไรมารอครับ เยอะแยะกระแปะถั่วไปหมดนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะชักปลั๊กนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ชักปลั๊กก็ แค่ ดันกิ๊บตัวนี้ครับ ลงแล้วก็ชักขึ้นได้เลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชักก่อนนะครับ เพราะว่า มือเดียวไม่ถนัดนะครับ ในการชักนะครับ สวิตช์นะครับ ดูเทียบกันนะครับ กับตัวใหม่นะครับ ก็จะ คล้ายคลึงกันนะครับ ทุกอย่าง เหมือนกันเป๊ะนะครับ จีโนลี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับผม แต่แล้วก็น็อตตัวนี้4ตัวก็เดี๋ยว ขันที่หลังนะครับ เดี๋ยวลองชักออกแล้วก็เสียบดูก่อนครับ ชักเสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกอย่าง เช็คดูที่พินนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ บล็อกเดียวกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างครับ ก็สามารถนำตัวใหม่เสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู เวลาเสียบก็เสียบเข้าไปปกติแบบนี้ครับปลั๊กเสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เสียบมันก็เสียบเข้ามาครับ แล้วก็ดันล็อกครับ มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา test ดูก่อนนะครับ on switch ก่อนครับ on switch นะครับ on switch เสร็จนะครับ ก็ลอง test ดูครับเห็นไหมครับ ไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มีพร้อมให้นะเพราะว่า ตัวสวิตช์นี้เวลาที่เรา on สวิตช์ปุ๊บไฟ AC ขึ้นมามันก็จะติดเลยครับ ติดพร้อม AC นะครับ เอาพร้อมใช้งานนะครับ ข้างนู้นก็เป็น auto ขึ้นลงนะครับ นะครับ เป็น auto นะครับ ทางนี้ก็ auto อยู่แล้วนะครับ auto ขึ้นลงนะครับ ซ้ายก็ใช้งานปกตินะครับ ขวาครับ ครับผม ขึ้นลงปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ใช้ได้ปกติครับ อันนี้ซ้ายปกติมันจะเป็น manual ธรรมดา แต่ว่าผมใส่กล่อง auto เข้าไป ซ้ายก็จะเป็น auto ขึ้นลงแบบนี้นะครับ ขึ้นก็เป็น auto แบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดแบบนี้นะครับกลางคืนก็จะออกสีแดงแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราเดี๋ยวเรา ขันน็อตนะครับ3ตัวนะครับ เพื่อที่จะ ล็อกเข้ากับตัว แป้นสวิตช์ตัวนู้นนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ที่ถอดสวิตช์ตัวนู้นออกแล้วนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่3ตัวแบบนี้นะครับ ก็มีจุดหนึ่งนะครับ ข้างหลังอีก2ตัวตรงนี้นะครับ2ตัว แล้วก็เอาครอบกับสวิตช์ชุดใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับผม มันก็จะเข้าล็อกของมันเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปครับ1 2จุด แล้วก็3จุดครับ แล้วก็ประกอบลงไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว ไปขันน็อตก่อนครับผม หลังจากขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ3ตัวก็ ปิดได้เลยนะครับ ปิดไปที่เดิมได้เลยนะครับ เข้าล็อกเดิมได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดันลงไปเบาๆนะครับ เรียบร้อยครับ เข้าสนิทเหมือนเดิมครับ ในส่วนของ ข้างตัวนี้นะครับ ก็ดันลงไปธรรมดา จะเป็น Vios หรือว่า ตัว <coughs> Altis นะครับ ก็เราก็เปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ขันน็อตล็อกเหมือนกันนะครับ3ตัวนะครับ มันก็จะเป็นรถ gen เดียวกันก็จะคล้ายกันหมดนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับของตัวเก่าก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็พร้อมใช้งานครับผม ครับผมก็พร้อมใช้งานครับ ไฟก็จะขึ้นเป็น ใช้งานได้ครบนะครับผม ไฟก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง 4.5 จุดนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับผมประมาณนี้ครับ ก็สนใจยังไงก็ลอง ทักมาครับผม นะครับ วันนี้ก็PT Shop Chonburi ครับ 0805803388 นะครับผม ก็รับติดตั้งหลายอย่างนะพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมเดินระบบนะครับ พวงแบบนี้ก็ สามารถถอดให้ได้นะครับ สนใจยังไงก็ถอดให้ได้นะครับ พร้อมเดินระบบให้ทุกอย่างนะครับ ควบคุมเสียงนะครับ เลื่อนเพลงต่างๆนะครับ โหมดนะครับ display ก็สามารถกดที่ reset trip ที่จอได้เลยนะครับ จากปุ่มนะครับ ไฟหรี่ก็ขึ้นปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะโทนเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม